ครับก็เป็นต้นที่เสริมราก2รากเหมือนกันนะครับรวงของเดิม1รากเป็น3รากนะครับ
รากเสริมกับ ต้นแม่ของเขาก็แบบโตเกือบเท่ากันเลยนะคะ
ครับถ้าเราทำแต่เล็กมาพร้อมกันมันก็จะโตไล่ๆกันต้นเสริมรากนะครับอันนี้โยกด้านที่ไม่ค้ำกันนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะมีบ้างนิดนึงแต่ถ้าโยกด้านนี้ไม่มีโยกครับแน่นปึกนะครับอันนี้เป็นทุเรียนที่ปลูกยังไม่ถึงปีนะครับมันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับปุ๋ยที่ใส่นะครับก็633สิงโตน้ำเงินอะมิโนฮิวมิกฟูวิกสิงโตน้ำเงินนะครับ ทางใบ เดือนละ2ครั้งนะครับเป็นของเทคโนคอปนะครับ สำหรับทุเรียนเสริมรากหมอนทองอายุประมาณ7เดือน น่าจะไม่เกินนะครับ7เดือน8เดือน ครับ ตอนนี้ก็2เมตร60ได้นะครับ ตอนปลูกอยู่ประมาณเมตร8ถึง2เมตรนะครับสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับคลิปนี้จะพามาชมทุเรียนเสริมราก เสริม2ของเดิม1นะครับว่าปลูกแล้วดียังไงนะครับผมอ่ะมาดูกันเลยครับผม อ่ะเริ่มตั้งแต่นี่ดูใบครับ แดดเปรี้ยงมานานแล้วนะครับแต่ดูใบทุเรียนผมนะครับ การดูแลประมาณ 50-50 นะครับตรงนี้ ไม่ได้พิเศษอะไรนี่นะครับเสริมรากทุเรียนบางส่วนนะครับเราปลูกสังเกตดูนะครับอันนี้เป็นดินผสมของเราด้านบนนะครับประมาณ3กระสอบส่วนด้านล่างจะเป็นร่วนปนเหนียวนะครับร่วนปนเหนียวท้องนานะครับค่า pH ตรงนี้อยู่ประมาณ5นะครับค่า pH ของดิน นี่นะครับ รากลอยเราไม่ปลูกลึกนะครับเนี่ยมีรากลอย นิดหน่อยนะครับ ลักษณะทรงนะครับสูงตรงนี้ครับเสมอ สโลปลงมา เปิดน้ำ2หัวนะครับอันนี้อยู่ที่ ครึ่งชั่วโมงหรือ25นาทีต่อครั้ง หัวตัวนี้นะครับหัวที่2เนี่ยเพิ่ง เปิด เพิ่งทำเพิ่มใหม่ได้2อาทิตย์ตอนแรกมีแค่หัวเดียว ประหยัดไม่มีเวลาทำนะครับตอนนี้ก็คือ ถ้าไม่ทำมันเกิดใบไหม้แน่พอเราทำแล้วใบไหม้ไม่มีแถมโตดีกว่าเดิมอีกครับ ปุ๋ยที่ใส่นะครับก็633สิงโตน้ำเงินอะมิโนฮิวมิกฟูวิกสิงโตน้ำเงินนะครับ ทางใบ เดือนละ2ครั้งนะครับเป็นของเทคโนคอปนะครับ กิ่ง แตกอ้วนนะครับ ข้อดีของต้นเสริมรากนะครับอันนี้โยกด้านที่ไม่ค้ำกันนะครับ ก็อาจจะมีบ้างนิดนึงแต่ถ้าโยกด้านนี้ไม่มีโยกครับแน่นปึกนะครับอันนี้เป็นทุเรียนที่ปลูกยังไม่ถึงปีนะครับมันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ บางคนถามผมว่าซื้อไปแล้ว2ปี ออกลูกได้เลยไหม2ปี มีดอกไหมรับประกันไหม ผมไม่กล้ารับประกันให้ใครนะครับเพราะว่า ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตถ้าท่านดูแลมันไม่ดีมันก็ไม่สามารถที่จะออกตามนั้นได้แต่โดยปกติแล้วถ้าเราปลูกมาแล้วเนี่ยเราเลี้ยงมาแล้วในเข่งนะครับ2ปีครึ่งเราสามารถปลูกให้มันออกลูกได้เลยครับภายใน2ปี ถึงไม่ติดผลก็สามารถติดดอกได้ครับ อันนี้ก็กิ่งเยอะนะครับ กิ่งเยอะ ก็ จริงๆก็น่าแต่งนะ ครับผมนี่มันเป็นใบอ่อนอยู่เดี๋ยวผมขอทิ้งไว้ก่อนนะอันนี้ใบอ่อนจะเยอะ
ค่ะ
อันนี้ก็แต่งแล้วก็ทิ้งเนี่ยครับถ้าเราปิดปกปิดเขาไว้นะครับเวลาแดดมาส่องมานะครับมันก็ไม่ทำลายหน้าดินไม่ทำลายจุลินทรีย์ต่างๆนะครับถ้าเราปิดไว้นะครับปิดบางๆแต่ถ้าเราปล่อยโล้นแบบนี้นะครับเนี่ยสังเกตดูรากที่ลอยขึ้นมานะครับมันก็แห้งครับเนี่ย มันก็แห้งนะครับตัดมามันก็แห้งเป็นสีน้ำตาลไม่ได้เป็นสีขาวแล้วครับเนี่ยแห้งดูดอาหารไม่ได้ครับก็ประโยชน์น้อยครับ กลับกันนะครับถ้ารากแห้งมากๆนะครับจะส่งผลไปยังปลายใบนะครับไหม้ได้กิ่งไม่สมบูรณ์ได้นะครับ เห็นแล้วมันก็หมันมือนะครับ
<laughs> คันมือ
ออก นิดนึง ต้องมีพี่บางคนนะครับที่เห็นการตัดของผมแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะไปตัดของตัวเองบ้างครับ ตัวนี้นะครับทีนี้ซ้อนกันเอากิ่งนี้ออกก่อนเลยหนึ่งกิ่งเวลาเราปิดถ้าเรามีใบน้อยนะครับให้ปิดทั้งด้านแดดเที่ยงไปถึงบ่ายสามนะครับแดดเช้าไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามีหญ้าก็ได้ฟางก็ได้ใบกล้วยก็ได้นะครับ สับสับสับเอามาปิดให้หมดนะครับ
ใครมีแบบตอฟางอย่างนี้เอามาคุมได้ไหมคะ
ได้เลยครับต่อฟางก็ได้คุมแล้วหันให้ถูกครับต่อฟางก็หันให้ไปทางเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเศษฟางที่เป็น ไม่มีตอมันครับอันนั้นสามารถกระจายได้เลยครับผม
ค่ะ หลักๆเลยที่นี่ก็จะคือเป็นเครือนะคะค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับเครือมันไม่รู้มายังไงนะครับตอนแรกมันอยู่ในนาไม่น่าจะมีมันเกิดขึ้นมาน่าจะเกิดขึ้นมาจาก นกครับนกคาบมากินนะครับ
ค่ะ
พอมีต้นไม้อาศัยมันก็คาบมาเม็ดก็มาตกตามพื้นตามอะไรก็ขึ้น
ไปไปมาๆก็ได้แต่งแล้วนะคะตอนนี้
อันนี้นิดพอครับอันนี้นิด <laughs> ไม่เอาเยอะครับ ตัวนี้ต่ำนะผมเอาออกเลย เอาตัวโตสูงขึ้นไว้นะครับของผมไว้ก็ตัวนี้ก็ไว้ที่ประมาณ50เซน60เซนขึ้นแล้วกัน แต่ตัวนี้ยังเสียดายอยู่นิดนึง นี่ครับ ตัดแล้วก็เอามาไว้นี่ครับ เอามาปกปิดด้านนี้ครับเนี่ยช่วงแดดบ่ายๆเย็นๆอะไรพวกนี้ครับ ร้อนๆอารมณ์มันมาก็ปิดไว้มันก็ช่วยปิดทำให้ความชื้นที่เรามีเนี่ยมัน ระเหยไปช้า แล้วก็ลดความร้อนนะครับรากทุเรียนที่อยู่ผิวดินนะครับมันก็จะไม่ตายไม่แห้งมันก็สามารถดูดอาหารได้ดีพอเขาดูดอาหารได้ดีนะครับเนี่ย มันก็จะทำให้โตไวนี่นะครับผมถอนหญ้าแค่นิดเดียวนะครับเนี่ยตัวนี้รากทุเรียนขาดเลย นี่ครับ นี่เราก็อย่าไปถอนมันถ้ารากมันลอยเยอะ เห็นแล้วมันก็อดไม่ได้
พี่นัทคะ
ครับ ครับ
บางคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเกิดปลูกแบบเสริมรากนี่เขาจะเป็นแบบเชื้อราอะไรแบบนี้ไหมคะ
เนี่ยลองดูครับในห้องที่ผมเห็นนะไม่มีนะครับอันนี้ทั้งที่ผมปลูกต้นใหญ่แล้วก็มีแต่เวลาฉีดยาฆ่าเชื้อราเมื่อไหร่กับฆ่าแมลงที่ไม่มีปุ๋ยนะครับผมก็แนะนำให้ฉีดไปบริเวณ
ค่ะ
รอยเสริมใต้แผล รอยต่อของเขาด้วยครับ
ก็อย่างที่เราได้เคยถ่ายคลิปแบบต้น3 ปีกว่าก็มีแล้วนะคะที่แบบเสริมเยอะๆก็ไม่เคยมีปัญหาเนาะพี่นัทเนาะ
ยังไม่มีครับ5 ปีกว่าก็มีครับที่ทำไว้ก็ไม่เห็นมีอะไร
ค่ะ
ยกเว้นบางต้นถ้ามันโตไม่ทันเขารากที่ไปเสริมไม่สมบูรณ์อันนั้นก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่าก็รักษาได้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าโรคเชื้อรากับทุเรียนนะเป็นของคู่กันอยู่แล้วไฟท็อป กับทุเรียน เอาไปเอามาก็
<laughs>
<laughs> เอาไปเอามาก็เล็มไปจนได้อ่ะเล็มแล้วก็เล็มนะ
ช่วงนี้เสริมรากพันหมอนทองยังมีขายไหมคะพี่นัท
ครับตอนนี้ก็มีครับ250 300 400 500นะครับโตหน่อยก็พันขึ้นอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
ยังพอมีอยู่ครับผมทำอยู่เรื่อยๆมากบ้างน้อยบ้างครับตามสภาพ ต้นนี้แต่งเบาๆครับไม่โหด อ้าวอันนี้เนี่ยเห็น แล้วก็นะอ่ะ ตัดออกซะเลยเยอะเกินไป อ้าวเนี่ยครับผม สำหรับทุเรียนเสริมรากหมอนทองอายุประมาณ7 เดือน น่าจะไม่เกินนะครับ7 เดือน 8 เดือน ครับ ตอนนี้ก็2.60 เมตรได้นะครับ ตอนปลูกอยู่ประมาณ1.8 เมตรถึง2 เมตรนะครับแต่สิ่งที่เราได้มานอกจากความสูงทรงพุ่มที่กว้างทรงพุ่มตอนนี้กว้างประมาณไม่น้อยกว่า2 เมตรนะครับแล้วก็ลำต้นนะครับจากที่มาตอนมานะครับเป็นแป๊บ1 นิ้วนะครับตอนนี้เป็นแป๊บ2 นิ้วกว่าแล้วครับ ลองดูหลายๆต้นนะครับอันนี้ก็เป็น1ต้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านนี้กันนี่นะครับก็เป็นต้นที่เสริมราก2รากเหมือนกันนะครับรวงของเดิม1รากเป็น3รากนะครับ ต้นนี้ตรงกลางของผมอาจจะบุ๋มนิดๆนะครับ ตรงนี้สูงนะครับยุบแต่ว่าด้านหนึ่งของผมทางด้านนู้น slope นะครับน้ำไม่ขังนะครับออกไปนะครับ ดูใบครับเนี่ย อันนี้ก็อยู่แดด 100% นะครับ เหมือนเดิมนะครับยอดบนนะครับ นกเหยียบหักงอหมดเลย ครับ ต้นนี้ไม่แต่ง ตัดใจ <laughs> เห็นแล้วหมันเขี้ยวอีกแล้ว
<laughs>
เอาไว้ก็
คันมือ
ครับเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะครับเราไม่มีเวลามาแต่งมันก็
ค่ะ
เท่านั้น กิ่งที่อยู่ด้านใต้ที่ห้อยมานะครับถ้าเราไว้มันจะดันกิ่งประธานของตัวมันเองเนี่ยขึ้นไปแข่งกับต้นแม่นะครับไม่ดีต้องตัดออกให้หมด กิ่งที่ให้ห้อยลงมานะครับ แต่งทิ้งไป
พี่นัทคะหัวน้ำแต่ละต้นนี่พี่นัทใช้ความสูงเท่ากันหมดไหม
ไม่เท่าครับเนี่ยสังเกตดูหัวเนี้ยคือที่ไม่เท่าเพราะว่าเราไม่ได้มาทำเองเนาะก็โทรศัพท์มาสั่งงาน
ค่ะ
ว่า ให้ต่อหัวเพิ่มหัวนึงแต่ขอประมาณสัก40 เซนอันนี้ก็ตัดมาได้ราวๆสัก30 เซนครับ ประมาณนี้เพราะว่าผมไม่อยากให้น้ำมันขึ้นไปชนปะทะใบพอปะทะใบปุ๊บวงน้ำมันจะไม่ค่อยทั่ว
ค่ะ
ครับเพราะว่าต้นทุเรียนเรามันยังเล็กอยู่นะครับ แต่หัวขนาดนี้ก็เพียงพอแล้วครับความสูง 30-50 หัวต่ำก็อาจจะตัดหญ้าไวหน่อย หัวสูงก็อาจจะตัดหญ้า ช้าหน่อยแต่ หัวต่ำไม่ปะทะ ใบที่ต้นนะครับ เนี่ยครับถ้าเราแต่งไปเมื่อก่อนเนี่ยเราแต่งออกไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับไม่เยอะ มันก็สามารถเจริญเติบโตได้ดี อันนี้ออกครับเนี่ยอันนี้ได้เยอะแล้ว อันนี้ออกอันนี้ออกครับเนี่ยว่าจะไม่แต่งก็ อดไม่ได้พอเห็นแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวพอเราแต่งแล้วนะครับ ไว้ว่างๆมาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ เดี๋ยวพามาอัปเดต หลังจากที่แต่งไปแล้ว ต้นนี้รากเสริมกับ ต้นแม่ของเขาก็แบบโตเกือบเท่ากันเลยนะคะ
ครับถ้าเราทำแต่เล็กมาพร้อมกันมันก็จะโตไล่ๆกัน
ค่ะ
ปกติจะทำเป็น3เส้านะครับแต่อันนี้ เรา ด้วยการที่คนงานทำเยอะนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้แต่ก็แน่นมากนะครับซ้ายขวาไม่โยก
ค่ะ ไม่โยก
ครับผม ครับ บางคนบอกว่าปลูกแบบนี้แล้ว3ล่าเนี่ยต้องใส่ปุ๋ยมากกว่าปกติไหมมากกว่ากันอาจจะ 10% 20% นะครับ แต่หลักๆสำคัญนะครับเนี่ยดูต้นทุเรียนผมนะครับ ไม่ค่อย โปร่งโล่งสะอาดเหมือนของคนอื่นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แต่ขออย่างเดียวอย่าให้น้ำขังโคลนนี่นะครับดินนาที่มีสีส้มๆนะครับ พอเราใส่อะมิโนฮิวมิกฟูวิกหรือใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วนะครับมันจะร่วนซุยนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะบ่งบอกถึงว่า ธาตุอาหารสามารถปลดปล่อยได้ง่ายกว่าดินที่แข็งดินที่ มีความ ไม่ร่วนซุยนะครับเพราะว่าการที่ร่วนซุยโป่งเนี่ยมีอากาศเข้าไปด้วยมีจุลินทรีย์ต่างๆเข้าไปอยู่ไปอาศัยนะครับมันก็จะมีเอนไซม์ต่างๆช่วยย่อยปุ๋ยหรือย่อยสิ่งตกค้างให้เป็นประโยชน์กับต้นทุเรียนเรานะครับผม
โซนนี้ก็จะปลูกก่อนโซนด้านหลังนะคะ
ใช่ ใช่ครับปลูกทดลองที่แรกตรงนี้6ต้นนะครับ
ค่ะใช่
แล้วก็ด้านนู้นที่ไปตัดแต่งกิ่งที่ผ่านมาอันนั้นก็ปลูกไปทีหลังนะครับ หลังกันประมาณ2เดือนนะครับแต่ไอ้ต้นที่หลัง2เดือนกับอันเนี้ยตอนนี้โตทันกันเลยครับ
ค่ะ
ครับ
อย่าแปลกใจนะคะว่า7-8 เดือนทำไมต้นใหญ่ก็เพราะว่าปลูกจากไซส์ใหญ่นะคะ
ครับปลูกจากไซส์ใหญ่นะครับ เอาปิดไว้นะครับด้านนอกนี่ครับตอนนี้กิ่งออกมาที่ ไม่ต่ำกว่า1 เมตรนะครับ ก็ต้องขยายวงออกมา
สรุปแล้วพี่นัทก็ได้แต่งเกือบทุกต้นแล้วนะคะที่เดินผ่าน
คือพอตัดไปนิดนึงแล้วก็เห็นแล้วก็อยากให้มัน
ค่ะ
balance กันนะก็เลยต้องแต่งมันอีก
ตัดพอแหว่งๆมันก็ดูไม่สวยเนาะ
ครับ
ก็อย่างที่พี่นัทบอกนะคะ อย่าลืมฉีดยาหลังจากแต่งกิ่งด้วยนะคะกันเชื้อรา
ครับผม ครับเพราะเดี๋ยวนี้น้ำค้างแรงก็ส่งผลให้เกิดเชื้อราได้ง่ายหรือใส่ปุ๋ยเกินดินเค็มดินเปรี้ยวอะไรเงี้ยตามจังหวะที่เราปุ๋ยเยอะ
พี่นัทคะตรงที่เราแต่งนี่ต้องประมาณกี่เซนนะที่พี่นัทเคยบอก
อ๋อแต่งได้เลยครับประมาณครึ่งเซน
ครึ่งเซนเนาะ
ครึ่งเซนไม่ต้องไปเบียดชิดมากครับครึ่งเซน1เซนอยู่ประมาณนี้ครับแล้วแต่บางคนใช้ตะขอกระชากบางคนใช้มีดฟันอะไรเงี้ยไม่ได้ใช้กรรไกร
ค่ะ ค่ะ
ครับ ลงไปเลยกิ่งใหญ่ๆ
<laughs> ใบก็ถือว่าโตดีอยู่ใช่ไหมคะพี่นัท
อันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ครับกับดินนานะครับ
ขนาด ค่ะ
ถ้าเป็นดินลูกรังดินแดงครับใหญ่กว่านี้ครับ
ตั้งแต่แรกๆที่เรามาปลูกมันก็ไม่ค่อยงามเนาะพอไปๆมาๆ
ครับช่วง 2 เดือนแรกนะครับโอ้โหเห็นแล้ว
ค่ะ
มีความรู้สึกว่ามึนตึบ <laughs> มึนตึบนะครับ สุดท้ายได้อะมิโนฮิวมิกฟูวิกสิงโตน้ำเงินนะครับ โดยการประยุกต์ นำสูตรนะครับมาปรับใช้นะครับก็ได้แบบนี้เลย
ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนในการย่อยปุ๋ย
ไอ้สิ่งที่ตกค้างนะครับที่มันเอาไปกินไม่ได้เพิ่มจุลินทรีย์ต่างๆอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
ครับ เราก็ไม่รู้นะว่ามันทำงานยังไงจริงๆแล้วนะครับก็ได้แต่กะว่ามันทำแบบนั้น แต่ที่เราใส่ไปแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือเราใส่อะไรไปแล้วที่ทุเรียนงามนะครับเราก็จะใส่แบบนั้นนะครับ ทั้งที่กระบวนการจริงๆแล้ว เราไม่รู้ว่ามันไปทำงานแบบไหนนะครับ เราก็กะเอาครับว่ามันทำแบบนั้นหรือฟังเข้ามาน่าจะเป็นอย่างนั้น หรือฟัง ด็อกเตอร์ต่างๆนะครับ ที่อธิบายมานะครับ
ก็ถ้าเกิดใครอยากทดลองนำไปใช้ก็สั่งกับพี่นัทได้นะคะ
ครับได้เลยครับ
กระสอบละเท่าไหร่นะคะพี่นัท
กระสอบหนึ่งถ้ามารับเองผมคิดแค่400 บาทพอ
400 บาทก็คือหน้าร้านนะคะ
ครับผม ไม่ค่อยได้ส่งนะครับถ้าส่งเหมารถส่งนะครับส่งกงไปรษณีย์ค่าส่ง
ส่ง ค่ะ
ก็กงละ 1,700 นะครับใส่ได้แค่8 ลูก
ค่ะ
ถ้าส่งขนส่งทั่วๆไปก็ลูกหนึ่ง200 กว่าบาทค่าขนส่งนะครับมันจะแพงไป ครับ
ส่งหนึ่งถุงแบบนี้ก็
200 กว่าบาท
ค่าส่งก็คือสูงนะคะอาจจะไม่คุ้มสำหรับคนที่สั่งนะคะ
ได้ ครับต้นนี้ก็ขอมาจบที่พันหนามดำนะครับกิ่งข้างต้นนี้เพิ่งปลูกได้ราวๆ3 เดือนนะครับ อันนี้ก็ให้ดูนะครับอันนี้ก็ปลูกลอยนะครับเห็นไหมครับรากลอยนะครับเนี่ย บางคนจะงงนะครับว่าเอ๊ะท่านปลูกเองรากลอยแบบผมทำไมไม่ดีใบแห้งใบไหม้ทำไมของผม ใบไม่ไหม้แตกยอดดีนะครับ ของผมน้ำสองหัวครับ น้ำสองหัวโคกตรงกลางนะครับนูนสังเกตดูนะครับน้ำไม่มีโอกาสขังแต่ตรงนี้นะครับด้วยการที่เป็นดินถมนะครับมันทรุดลงไปครับต้องเอาดินมาเติมนะครับรอบนี้อันนี้รากลอยนะครับรากแบบนี้นะครับต้องหาหญ้าหาฟางมากบแบบนี้นะครับเล็กๆหรือเติมดินลงไปก็ได้แถมตรงนี้นะครับมีรูหนูอีกครับเอาดินเติม ครับอันนี้อดเห็นแล้วก็อดไม่ได้อ่ะแต่งอีกนิดนึง แต่ง หนีบทิ้งนะครับบางคนเสียดายแต่ง ครับ
ต้นนี้ก็จะเป็นกิ่งข้างนะคะ
ครับส่วนมากจะมีกิ่งข้างซะส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็น หนามดำนะครับ อ้าวนี่ครับก็ได้แต่งไปบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ต้องเยอะเพราะว่าทุเรียนมันเพิ่งปลูกนะครับอันนี้ไม้ก็ไม่ได้ค้ำนะครับก็อาจจะมีโยกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยววันหน้าอาจจะต้องค้ำถ้ามีลมแรงๆนะครับอันนี้ก็ลมแรงอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่มันสองรากเนาะมันก็ช่วยกันยึดเกาะ อีกต้นหนึ่งครับต้นสุดท้ายก่อนจะปิดคลิปนี้ไปนะครับต้นนี้ก็เติมน้ำให้นะครับอีกหนึ่งหัวเป็นสองหัวเหมือนเดิมนะครับแค่เติมหัวน้ำ แล้วเปิดแรงๆให้น้ำมันฟุ้งๆหน่อย ครับก็จะโตดีนะครับ เพราะว่าความชื้นได้รอบทิศทางนะครับรากได้น้ำอย่างเต็มที่ ครับต้นนี้เป็นสามรากนะครับต้นสุดท้ายปลูกอยู่ประมาณสัก3 เดือนนะครับ ต้นนี้ อ้าว ครับเล็มออกไปเพียงเท่านี้นะครับ ปึ๊บ อ้าว ใครมีพื้นที่แบบนี้นะครับแล้วก็อยากจะทำสวนเกษตรนะครับถ้าท่านทำเองขุดแค่ประมาณขนาดนี้ดินในพื้นที่นะครับคิดว่าคงจะหมดไม่ถึงแสนนะครับในพื้นที่4 ไร่กว่า ครับแล้วก็พยายามใช้ดินในพื้นที่ พยายามจัดการการเหวี่ยงดินการจัดรูปแบบเพื่อให้ไม่ต้องใช้รถมาดั้มมาดันอะไรพวกนี้ใช้แมคโครทำอย่างเดียวให้มันจบเลยนะครับ ครับต้นนี้ก็เป็นสามรากแบบนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะครับอาจจะไม่ได้ดี 100% ครับรากลอยนิดหน่อยนะครับ ใบสมบูรณ์นะครับไม่มีไหมนะครับอาจจะมีที่โดนลมแรงๆมั่งนะครับแบบนี้ครับเวลาลมพัดทั้งวันนะครับ ก็อาจจะมีเป็นฟันเลื่อยใบเลื่อยอะไรไปบ้างนะครับ แต่ไม่ได้มีปัญหา เกี่ยวกับว่า จะไม่โตนะครับผม ปุ๋ยเดือนละครั้ง ถึง40วันครั้งนะครับครั้งหนึ่งต้นนี้ก็ให้อยู่ที่2กำมือนะครับ เพราะว่าต้นนี้ก็มีอายุปีกว่านะครับ แต่ว่าลำต้นเสริมรากมันจะโตหน่อยก็จะต้องใช้ปุ๋ยเพิ่มขึ้นการใส่ปุ๋ยนะครับท่านผู้ชมอย่าไปใส่ตรงนี้นะครับเว้นห่างออกมาหน่อยนะครับเพราะว่าโตแล้วตั้งแต่นี่นะครับ1ศอกออกมาถึง ปลายพุ่มหว่านไปรดน้ำนอกปลายพุ่มเลยครับเพื่อเรียกให้รากออกมาความชื้นอยู่ที่ไหนมากหรือความชื้นอยู่ที่ไหน รากทุเรียนก็จะออกมากินแถวนั้นนะครับ ถ้าไปกระจุกอยู่แต่ข้างในข้างนอกแห้งรากทุเรียนไม่ออกมากิ่งก้านที่ออกมาก็จะแห้งจะตายได้เหมือนกันนะครับผม ครับใครสนใจพันธุ์ทุเรียนนะครับหรือการปลูกทุเรียนนะครับโทรมาได้นะครับเบอร์ของผมก็ 0917938000 นะครับแล้วก็ 0863833061 นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ EP นี้